ตอนที่ 12 คำพิพากษา เสียงหมัดต่อยกระทบกับมุมปากดังกลบเสียงฝน ทามล้มลงกองอยู่กับพื้น ความรู้สึกชาแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย โดยเฉพาะที่มุมปาก ความคิดที่ว่างเปล่าเป็นสิ่งเดียวที่เกิดขึ้นในตอนนี้ เขาไม่รู้จริงๆว่าควรรู้สึกอย่างไร อาจจะเป็นเพราะกำลังตกใจ หรืออาจจะเป็นเพราะพื้นที่เย็นเฉียบของพื้นไม้ไผ่ในวันฝนตก ธรยืนนิ่งหลังจากที่เขาเพิ่งต่อยเข้าที่ปากของทามอย่างจัง พร้อมกับความรู้สึกนับร้อยที่กำลังเกิดขึ้น และหนึ่งในนั้นคือโกรธ ความรู้สึกที่ร้อนดั่งเปลวไฟ แต่ในเวลาเดียวกันก็เหน็บหนาวเหมือนกับก้อนน้ำแข็ง ธรรู้สึกถึงการสั่นไหวของร่างกาย ยิ่งคิดถึงสิ่งที่ทามทำกับเขาและมินมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งร้อนรนจนอยากจะเข้าไปซ้ำให้กับทามที่นอนอยู่ตรงหน้า ได้รับรู้ถึงความรู้สึกที่เจ็บปวดมากขึ้นเป็น10 เท่า แต่ในอีกด้านของอารมณ์ที่มันช่างเหน็บหนาว จนเขาอยากจะร้องไห้ออกมา เขาเสียใจกับการกระทำของตัวเอง และเสียใจกับสิ่งที่ทามทำ เขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคนที่เขาไว้ใจมากที่สุดจะทำกับเขาได้เลวที่สุดขนาดนี้ ทั้งเรื่องความสัมพันธ์กับมินและกับเรื่องอนาคตของเขา ทามทำลายอนาคตของเขาไปจนหมด เขาไม่สามารถเป็นเหมือนเดิมได้ หรือทำแบบเดิมได้ก็เพราะทาม ไม่ใช่แค่เรื่องมือที่สั่นจากการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนั้นจนทำให้เขาถ่ายรูปไม่ได้อีก แต่มันหมายถึงเขาได้เสียเขาคนเก่าไปด้วย ความภาคภูมิใจ ความมั่นใจ ทั้งหมดมันหายไปเพราะสิ่งที่ทามได้ทำ และอีกหนึ่งสิ่งที่เลวร้ายที่เขาแทบจะรับไม่ได้ก็คือ ทามยังมีหน้ามาบอกว่าทามรักเขา ธรไม่เข้าใจจริงๆว่าทามยังกล้าพูดเรื่องแบบนี้ออกมาได้อย่างไร ทามเงยหน้าขึ้นเพื่อจะมองคนที่เขารักที่เพิ่งทำร้ายเขาว่ากำลังมีสีหน้าเป็นอย่างไร ทามเห็นธรยืนนิ่ง ไม่แม้กระทั่งจะหันมามอง คนที่เขาเพิ่งต่อยร่วงลงอยู่กับพื้น ร่างกายสูงใหญ่ของธรยังคงยืนตระหง่านอยู่ข้างหน้า ยิ่งทามดูธรจากมุมนี้มากขึ้นเท่าไหร่ ทามยิ่งเข้าใจ ธรก็ยังคงเป็นธรเหมือนเดิม ช่างสูงส่งจนเขาไม่สามารถเอื้อมถึงได้เลยสักครั้ง ในขณะนั้นเองทามก็รู้สึกถึงของเหลวที่กำลังไหลจากมุมปาก ซึ่งนั่นมันก็เป็นเวลาเดียวกันที่ธรก้มลงมามอง สีหน้าของธรดูตื่นตระหนก จนหลุดจากความเย็นชาที่เขามีทั้งหมด เลือดปรากฏอยู่บนฝ่ามือของทามที่เพิ่งเอาไปแตะที่มุมปาก มันทำให้เขาตกใจเป็นอย่างมาก เมื่อรู้ว่าเขากำลังเลือดออก ธรรีบลดตัวลงพุ่งเข้ามาหาทามเพื่อหวังจะไปดูบาดแผล แต่ทามก็ตกใจสะดุ้งตัวโยนเพราะความไว้ใจที่เขามีต่อธรนั้นมันไม่เหลืออีกแล้ว ทามผลักธรออกอย่างสุดแรงจนธรกระเด็น ก่อนที่เขาจะรีบพยุงตัวเองขึ้น ทามรีบวิ่งออกจากประตูด้วยความหวาดกลัวและเสียใจ โดยที่เขาไม่ได้สนใจว่าข้างนอกกำลังมีพายุ สายฝนที่โปรยปรายไม่ใช่อุปสรรคที่ทำให้ทามคิดจะหยุดหนี เม็ดฝนนับล้านที่ลงมาสัมผัสกับผิวของทาม ที่ตอนนี้แทบไม่มีอะไรปกคลุมนอกจากเสื้อกล้ามตัวสีขาว ความหนาวเย็นและความเจ็บปวดจากเม็ดฝนที่อาจผสมกันกับลมพายุ มันช่างเหมือนกับมีคนนำก้อนหินเล็กๆระดมปาใส่อยู่ซ้ำๆสองข้างทางที่มืดมิดจนแทบมองอะไรไม่เห็น เสียงฝนที่ดังก้องจนแทบไม่ได้ยินเสียงอะไร แม้แต่เสียงลมหายใจที่หอบของตัวเองด้วยก็ตาม การวิ่งหนีอย่างไร้จุดหมายกลับมาทักทายทามอีกครั้ง กี่ครั้งแล้วที่เขาเลือกที่จะทำแบบนี้ สองเท้ายังคงก้าวต่อไป ถึงแม้ว่าพื้นทั้งหมดจะเละกลายเป็นโคลน หยดน้ำมากมายเกาะอยู่บนใบหน้า จนทามแยกไม่ได้ว่ามันคืออะไรบ้าง ฝน เหงื่อ หรือน้ำตา พวกมันยังคงไหลรินเคล้าไปกับสายฝน ประหนึ่งเป็นการชำระ เฮ้ย ทามอุทานเสียงดังก้อง เนื่องจากเขาเพิ่งลื่นล้มจากพื้นโคลนที่ชุ่มแฉะ แขนข้างหนึ่งของเขารีบคว้ากิ่งไม้แถวนั้นอย่างอัตโนมัติ เขารีบพยุงตัวเองให้ลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว ก่อนที่เขาจะสังเกตเห็นว่าถัดจากจุดที่เขาลื่นไปแค่อีกนิดเดียวมันก็จะเป็นผาแล้ว ขาของเขายังคงก้าวเดินต่อไป แม้ว่าจิตใจของเขาจะมีแต่ความกลัวก็ตาม ความมืดและสายฝนยังคงเป็นสิ่งเดียวที่ทามมองเห็นอยู่ข้างหน้า ยิ่งวิ่งลึกมากขึ้นเท่าไหร่ เส้นทางมันก็ยิ่งแคบมากขึ้นเท่านั้น แขนสองข้างเกี่ยวกับกิ่งไม้จนทามรู้สึกถึงเลือดที่ซิบเป็นทาง ทามล้มลงกระแทกกับก้อนหินอย่างจัง เนื่องจากเขาเพิ่งสะดุดรากไม้ แสงไฟจากตะเกียงยังคงสว่างอยู่ลิบๆจากบริเวณระเบียง และนั่นคงเป็นเพียงภาพเดียวที่ธรมองเห็นหลังจากที่เขายอมแพ้ให้กับความรู้สึก จนเขาได้แต่นั่งกอดเข่าอยู่กลางห้องที่มืดมน ดวงตาอันว่างเปล่ายังคงจับจ้องตรงไปข้างหน้า แต่ในหัวกลับมีเรื่องมากมายนับไม่ถ้วน นี่กูมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย นี่คงเป็นครั้งแรกๆที่ธรรู้สึกว่าตัวเองหาเรื่องใส่ตัวแท้ๆ วันนี้เขารู้สึกว่าเหมือนเขากำลังจะเป็นบ้า เขามีความสุขมากที่สุดก็เพราะวันนี้ เขามีเพื่อนสนิทคนแรกก็เพราะวันนี้ และเขาก็ถูกเพื่อนสนิทคนนั้นหักหลังก็เพราะวันนี้ ทำไมแค่วันหนึ่งมันถึงได้มีเรื่องราวมากมายได้ขนาดนี้ เสียงฝนที่ดังซ่าอย่างต่อเนื่องกลายเป็นความเงียบที่ชายหนุ่มชินชา ถ้าย้อนเวลาไปได้ กูจะตกลงมาที่นี่ไหม คำถามที่ธรไม่แน่ใจในคำตอบยังคงดังก้องอยู่ในหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่า สายตาของธรณ์หันกลับมามองที่กล้อง ซึ่งวางไว้ใกล้ๆกับตะเกียง กล้องสีดำที่เคยเป็นเหมือนเพื่อนสนิทคนเดียว วันนี้สภาพมันดูไม่ต่างไปจากเจ้าของสักเท่าไหร่ โคลนที่เกาะเต็มไปทางตัวกล้อง รอยขีดข่วนกลายเป็นร่องรอยที่เห็นได้ทั่วไป ไม่แน่ตอนกลับไป กล้องตัวนี้อาจจะใช้งานอีกไม่ได้แล้ว ธรณ์นิ่งไปสักพักเพราะเขากำลังตกใจกับความคิดของตัวเอง เสียดาย หนึ่งความคิดผุดขึ้นมา แต่มันก็น่าแปลก สิ่งที่เขาเสียดายไม่ได้เป็นตัวกล้อง แต่กลับเป็นม้วนฟิล์ม ที่จริง วันนี้มันก็ดีนะ ธรณ์รู้สึกใจหายวูบเมื่อประโยคนั้นผุดขึ้นมาในหัว รอยยิ้ม น้ำตา หัวเราะ ร้องไห้ สนุก บ้าคลั่ง เชื่อใจ เกลียดชัง ท้องฟ้า สายฝน และ จุดเริ่มต้น จุดจบ ทุกอย่างของวันนี้ทำไมมันดูคลุมเครือไปหมด มันทำให้เขาหัวเราะจนแทบเป็นบ้า แต่ในเวลาเดียวกัน มันก็ทำให้เขาร้องไห้จนน้ำตาไม่ต่างอะไรไปจากสายฝน มันเหมือนกับว่านี่คือวันที่ดีที่สุด และเป็นวันที่แย่ที่สุดในเวลาเดียวกัน หรือทั้งหมดนี่มันก็ไม่ต่างอะไรไปจากความคลุมเครือของชีวิต ธรณ์ติดอยู่ในภวังค์และยังคงวนเวียนกับความคิดนั้น มันไม่เคยมีวันไหนที่จะดีที่สุดไปทั้งวัน หรือจะเลวร้ายไปที่สุด ถ้าเขาไม่ป่วย เขาก็จะไม่ได้มาเที่ยวกับทาม ถ้าเขาไม่มา เขาก็จะเสียโอกาสที่จะได้เจอคนคนหนึ่งที่ถือเป็นเพื่อนที่พิเศษที่สุด ถ้าเพื่อนที่พิเศษที่สุดไม่ได้หักหลังเขา เขาก็จะไม่มีทางคิดอะไรแบบนี้ได้ ทำไมยิ่งคิด ทุกอย่างมันยิ่งดูคลุมเครือ แล้วมันจะทำไม คำพูดที่เป็นเหมือนการเรียกสติของเขาดังแทรกเข้ามา ที่จริง เขาไม่จำเป็นต้องไปสนใจกับความคลุมเครือก็ได้ แค่มันอยู่ที่ว่า วันนี้โคตรเป็นวันที่น่าจดจำ และเมื่อวันที่เขาแก่ตัวลง เขามั่นใจว่าเขาคงจะไม่มีทางลืมวันนี้ ลืมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หรือแม้แต่ ลืมไทม์มือทั้งสองข้างเท้าตัวเองลุกขึ้นจากความรู้สึกนับพัน ธรณ์รีบเดินไปหยิบตะเกียง เขาไม่รอช้าที่จะเปิดประตูออกไปตามหาไทม์วินาทีแรกที่ร่างกายสัมผัสกับลมฝนที่พัดเข้ามาจนร่างเขาเกือบปลิว ธรณ์ก็รู้ได้ในทันทีว่าตอนนี้ไทม์กำลังอยู่ในอันตราย ฝนที่ตกหนักกว่าตอนที่พวกเขามาถึง มันแรงจนกระทั่งเกือบพัดตะเกียงเจ้าพายุให้ดับได้ ธรณ์รีบลงจากตัวบ้านและเดินหาเพื่อนของเขาพลางตะโกนเรียก แต่เสียงของเขาก็ดูจะสู้เสียงของฝนไม่ได้ ต้นไม้สูงใหญ่ทุกต้นสั่นไหวราวกับว่ามันกำลังจะหักลงมา มีกิ่งไม้มากมายที่พัดมาตามลม แล้วมันก็มาโดนตัวเขาจนรู้สึกเจ็บ และคิดว่ามันน่าจะเป็นแผล แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ธรณ์หลุดจากสมาธิในการตามหาทาม ธรณ์รู้ว่าถ้าเขายังเดินลึกขึ้นเรื่อยๆ แบบไม่รู้เส้นทางแบบนี้ เขาต้องหลงแน่ๆ ธรณ์จึงหยิบก้อนหินก้อนเล็กๆแถวนั้นมากรีดทำเป็นรอยที่ต้นไม้ทุกต้นที่เขาเดินผ่าน เมื่อเขาเดินลึกขึ้นเท่าไหร่ ทางก็ยิ่งแคบมากขึ้นเท่านั้น กิ่งไม้น้อยใหญ่ต่างรวมใจกันบาดแขนของเขา ราวกับว่านั่นคือการเอาคืนที่เขาเอาก้อนหินบาดต้นไม้เป็นสัญลักษณ์ ในขณะที่ธรณ์กำลังเดินฝ่าสายลม สายตาของเขาก็สังเกตเห็นกับต้นไม้พุ่มหนึ่ง ต้นไม้พุ่มนั้นมีรอยหักเหมือนกับมีคนเพิ่งพุ่งไถลไปตรงนี้ ธรณ์รีบวิ่งเข้าไปดู แต่ขณะเดียวกันเขาก็ต้องคอยระวัง เพราะโคลนแถวนี้มันลื่นมาก เมื่อธรณ์รู้ว่าหลังพุ่มไม้นั้นเป็นเหว ธรณ์ก็เกิดใจหายขึ้นมา หรือว่าทามจะตกลงไปแล้ว ธรณ์ตะโกนเรียกทามอย่างสุดเสียง ไฟตะเกียงในมือของเขาดูไม่สว่างไปทันที เมื่อเทียบกับความมืดและสายฝนที่โหมกระหน่ำรอบข้าง ทาม ธรณ์ เสียงแผ่วเบาแว่วเข้าหู ธรณ์ไม่แน่ใจว่าหูเขาฝาดไปเองหรือเปล่า เขาจึงเรียกอีกครั้ง เสียงนั้นก็เงียบไปไม่มีการตอบรับ แต่ก่อนที่ธรณ์จะตื่นตระหนกจนเขาเสียสติ สายฟ้าก็ผ่าสว่างวาบจนความมืดทั้งหมดได้หายไปในพริบตา ธรณ์สังเกตเห็นว่าหลังก้อนหินข้างหน้าอีกไม่ไกลกำลังมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเคลื่อนไหวอยู่ เสียงฟ้าผ่าดังตามหลังแสงสว่างนั้นจนรับรู้ได้ถึงความสั่นไหว
ธรณ์รีบวิ่งออกตัวประหนึ่งว่าเสียงฟ้าผ่านั่นคือเสียงปืนที่ให้สัญญาณการแข่งขันวิ่งในวันนั้น ความมืดเข้าปกคลุมอีกครั้ง ธรณ์วิ่งไปยังก้อนหินก้อนใหญ่ประหนึ่งว่ามันคือเส้นชัยของการแข่งขันเหมือนกับวันนั้น เขาลองทบทวนความทรงจำอีกทีก็พบว่าในวินาทีที่เขาเข้าเส้นชัยเขาแอบเห็นทามมายืนดูอยู่ แต่เมื่อเขาหันไปมองอีกทีทามก็ได้หายไปแล้ว และแล้วแสงไฟอันน้อยนิดจากตะเกียงส่องสว่างให้เห็นว่าสิ่งที่อยู่หลังก้อนหินนั้นก็คือทามอย่างที่เขาคาดไว้ ทามนอนขดตัวร่างกายเปื้อนไปด้วยโคลนธรณ์รีบวิ่งเข้าไปและเรียกสติทามตาสองข้างกำลังจะปิดแต่ก็ยังมีแววของความสุขที่ได้เห็นธรณ์ ธรณ์ยังคงเขย่าตัวและเรียกทามอยู่อย่างนั้น ทามรู้สึกได้ถึงความเย็นวาบจากความชื้นที่สัมผัสบริเวณหน้าผากของตนเอง ตามมาด้วยผิวสัมผัสที่หยาบกร้านที่กำลังถูกบรรจงเช็ดไปตามใบหน้าของเขา แต่ในความเย็นนั้นกลับมาพร้อมไออุ่นจากลมหายใจของใครบางคน ที่เหมือนกำลังประชิดกับใบหน้า แล้วลมหายใจอบอุ่นนั่นก็ค่อยๆไล่ต่ำลงมาเรื่อยๆ จากแก้มค่อยๆต่ำลงมาจนมาหยุดที่บริเวณปาก ความอบอุ่นค่อยๆใกล้เข้ามาจนตอนนี้มันกลายเป็นความร้อนรุ่ม โอ๊ย ทามลืมตาขึ้นอย่างรวดเร็วพร้อมกับความรู้สึกเจ็บเนื่องจากเขาถูกกดเข้าที่แผลมุมปาก ภาพที่ทามเห็นอยู่ตรงหน้าหลังจากที่เขาเพิ่งออกมาจากโลกของความมืดคือใบหน้าของธรที่มีแสงเหลืองนวลจากตะเกียงที่ส่องเหลือเพียงครึ่งเดียว ดวงตากลมโตของธรเบิกกว้างเพราะความตกใจริมฝีปากล่างที่ดูอวบอิ่มของธรก็ถูกปล่อยลงมาอย่างสอดประสาน ทามไม่เคยเห็นใบหน้าของธรใกล้ขนาดนี้เลย แต่ไม่นานสายตาของทามก็ต้องละจากใบหน้าคมเข้มเปลี่ยนไปมองสิ่งที่ธรกำลังถืออยู่นั่นก็คือผ้าชุบน้ำซึ่งถูกขยำเป็นก้อนประหนึ่งว่านั่นคือลูกประคบ ทามรีบพาตัวออกห่างและนำมือทั้งสองข้างดันตัวเองที่ตอนแรกกำลังนอนราบอยู่กับพื้นกับหมอนใบหนึ่งให้ลุกขึ้นนั่งเขาพยายามรวบรวมสติและมองรอบข้างว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนกันแน่ ซึ่งตอนนี้เขากลับมานอนที่บ้านพักแล้ว และกำลังอยู่บริเวณระเบียงเหมือนตอนที่เขามาแต่สิ่งที่ต่างไปคือตอนนี้ฝนได้หยุดตกแล้ว เสียงฝนซู่ซ่าถูกแทนที่ด้วยเสียงริ่งเรไร และอีกสิ่งหนึ่งที่ต่างไปก็คือพื้นไม้รอบๆต่างมีเทียนตั้งกระจายอยู่รอบตัวเท่าที่เขานับได้ก็ประมาณ5เล่ม แสงเทียนเหล่านั้นรวมกับแสงจากตะเกียงทำให้ที่นี่ดูสว่างมากกว่าตอนที่เขามาถึง สายตาของทามลดต่ำลงมามองที่ตัวเอง ซึ่งนั่นมันก็ทำให้เห็นว่าตอนนี้เสื้อผ้าของเขาถูกเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเสื้อยืดสีชมพูตุ่นๆที่ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะความตั้งใจหรือเพราะความเก่ากันแน่ถูกใส่คู่กับกางเกงยางยืดขาสั้น ทามตกใจว่าใครกันที่มีคนเปลี่ยนเสื้อผ้าให้กับเขาทามรีบหันหน้าไปหาธรเพื่อจะถามสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ภาพที่อยู่ตรงหน้ายิ่งทำให้ทามแทบจะช็อกอยู่ตรงนั้น ธรนั่งคุกเข่าพร้อมกับร่างกายท่อนบนที่เปลือยเปล่าเหลือเพียงสร้อยคอเล็กๆสีเงินร่างกายที่ขาวสะอาดสะอ้านต้องกับแสงไฟสลัวจนแทบจะเหมือนว่าร่างนั้นสามารถเรืองแสงได้ ร่างกายที่ดูกำยำแข็งแรงไปทุกส่วน สายตาทามไล่ต่ำลงมาเห็นหน้าท้องที่แบนราบไม่มีไขมันแต่กลับมีกล้ามเนื้อหน้าท้องที่มากับขนรำไรที่เป็นแนวยาวต่ำลงไปสู่ด้านล่าง ฟื้นแล้วเหรอ ธรถามด้วยน้ำเสียงปนตลกขบขันที่เขาเห็นทามมองร่างกายของเขาอย่างตาไม่กระพริบ ถอดเสื้อทำไมวะ ทามรีบละสายตาออกจากร่างกายของธรเพราะเขาพอจะรู้ว่าธรรู้ตัวว่าตอนนี้เขากำลังแอบมองอยู่ ธรไม่ได้ตอบอะไรเพียงแต่ยกผ้าที่ถูกขยำในมือให้ทามดูทามพยายามรวบรวมสติ และคิดปะติดปะต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นทามเห็นว่าเสื้อผ้าเก่าของเขาและธรตอนนี้ถูกตากไว้ที่บริเวณราวระเบียงด้านหลัง ทำให้ทามเดาว่าธรคงถอดเสื้อผ้าตัวเก่าของเขาออกเพราะว่ามันเปียกแล้วก็เปลี่ยนกางเกงตัวใหม่ แต่เสื้อตัวใหม่ที่ป้าคำล่าเอามาให้ธรคงจะเอาไปชุบน้ำและเอามาเช็ดตัวให้กับทามแล้ว เมื่อธรเห็นว่าเรื่องทุกอย่างกลับสู่สภาวะปกติเขาจึงขยับตัวเข้ามาใกล้กับทามและนั่งขัดสมาธิตรงอยู่ตรงหน้า ธรนำผ้าในมือของเขาเช็ดไปที่แก้มของทาม ถึงแม้ว่าทามจะรู้สึกแปลกแต่เขาก็ไม่มีแรงที่จะต่อล้อต่อเถียง เขาจึงยอมให้ธรเช็ดหน้าเขาแต่โดยดี ใครเปลี่ยนเสื้อผ้าให้กูวะ ทามถามในขณะที่ธรยังเช็ดหน้าให้กับทาม ก็อยู่กันสองคน เฮ้ย แก้มของทามค่อยๆแดงขึ้นจากความเขินอายธรจึงรีบชิงพูดขึ้น อายอะไรวะผู้ชายเหมือนกันมีอะไรก็มีเหมือนกัน ธรเริ่มเช็ดบริเวณคิ้วของทามที่เปื้อนคราบเลือดต่อ ก่อนที่เขาจะพูดติดตลกต่อ พ่อหนุ่มน้อย ธรพูดพลางขำในเวลาเดียวกัน เฮ้ย ทามรีบผละตัวเองออกเมื่อธรเห็นอย่างนั้นก็มีความรู้สึกประหนึ่งรำคาญเขาเอามือโอบเข้าไปที่ท้ายทอยของทามเพื่อจะดึงให้ทามเอาหน้าเข้ามาใกล้ๆเพื่อที่เขาจะได้เช็ดคราบเลือดนั้นออกให้หมด ทามทำอะไรไม่ได้นอกจากทำตามคำสั่งของธร ถึงแม้ว่าในหัวตอนนี้เขาจะมีคำถามเกิดขึ้นมากมายจนกระทั่งเมื่อธรเช็ดมาถึงบริเวณแก้มทามก็ไม่สามารถที่จะหยุดยั้งความสงสัยของเขาเอาไว้ได้ เห็นอะไรบ้างวะ เมื่อได้ยินทามถามคำถามอย่างไม่จบไม่สิ้นธรจึงเลื่อนเอาผ้านั้นไปกดเบาๆยังรอยแผลที่มุมปาก โอ๊ยเจ็บนะ ทามดันตัวเองออกพร้อมกับเอามือขึ้นมาป้องบริเวณมุมปาก แล้วธรก็หันหน้าออกมาจากการนั่งประจันหน้ากับทามกลายเป็นท่านั่งกอดเข่ามองตรงไปข้างหน้า เสร็จแล้ว รอยยิ้มปรากฏที่มุมปากของธร คนทั้งสองต่างมองตรงออกไปนอกระเบียงอย่างกับว่าฉากของท้องฟ้าคือจอภาพยนตร์ที่กำลังทำการฉาย ดวงตาทั้งสองคู่ยังคงจับจ้องกับความมืดมิดอันว่างเปล่า แต่น่าแปลกที่ความว่างเปล่านั้นปราศจากความโดดเดี่ยวโดยสิ้นเชิง ขอโทษเรื่องแผลนะ ธรเอ่ยปากพูดในขณะที่สายตายังคงจับจ้องดวงดาวข้างหน้า ขอโทษเหมือนกัน ทามพูดด้วยคำตอบที่กำกวม แต่ธรณ์ก็รู้ดีว่าทามกำลังขอโทษเรื่องอะไร ธรณ์หันหน้ากลับมามองทามที่นั่งอยู่ข้างๆ โดยนำมือข้างหนึ่งขึ้นมาเท้าคาง เหมือนกับว่าเขากำลังนึกเอ็นดูภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้า ไหนว่าพามาเที่ยวไง ทำไมเละขนาดเนี้ย โห ไม่ต่างกันหรอก ทามรีบหันหน้ากลับมาตอบอย่างรวดเร็ว ธรณ์หัวเราะร่าออกมาถึงแม้ว่าเขาจะไม่เห็นสภาพของตัวเองในตอนนี้ แต่ก็คงเดาได้ไม่ยากว่ามันคงเละไม่ต่างไปจากทามสักเท่าไหร่ ถามจริง ไม่โกรธที่กูต่อยมึงเลยเหรอ เรื่องที่กูทำแม่งสมควรแล้วไม่ใช่เหรอวะ ธรณ์เปลี่ยนอิริยาบถกลายเป็นท่านั่งที่สบาย เขาเอนตัวไปข้างหลัง และใช้มือทั้งสองดันตัวไว้ กูพูดจริงๆนะ ตอนแรกที่กูรู้เรื่องทั้งหมดอะ กูโคตรโกรธมึงเลย กูเชื่อ ทามพูดขึ้นพลางเอามือมากุมที่แผล ธรณ์หัวเราะชอบใจกับการกระทำของทาม ก่อนที่เขาจะเข้าสู่โหมดจริงจังในสิ่งที่เขาจะพูดต่อไป แต่พอกูมาลองคิดดูแล้ว กูว่ามันก็ไม่มีประโยชน์ที่จะไปฟูมฟายกับอดีตที่กูกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว แล้วอีกอย่าง กูแค่รู้สึกว่า กูใช้อดีตมาทำให้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้มันพังจริงหรอวะ เขาหยุดพูดแล้วหันหน้ากลับมามองทาม ในเมื่อสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้มันมีค่ามากพอที่กูจะไม่ยอมแลกกับอะไรทั้งนั้น แต่กูเสียใจจริงๆนะ ที่กูเป็นต้นเหตุของทุกอย่างเลยอะ กูรู้สึกติดค้างจริงๆนะ ถ้าพรุ่งนี้กูตาย เรื่องนี้คงเป็นหนึ่งเรื่องที่กูรู้สึกติดค้าง ถึงกูจะพยายามทำทุกอย่างแค่ไหน มันก็ไม่เคยมีทางพอหรอก ทามก้มหน้าลง เพราะสิ่งที่เขาพูดมันยิ่งไปเขย่าตะกอนความรู้สึกผิดให้ฟุ้งกระจายขึ้นมาอีกครั้ง ธรณ์ได้แต่รีบดันตัวเองขึ้นมา แล้วคว้าตัวทามไว้ มึงฟังกูนะ อย่างแรก มึงต้องไม่ตาย อย่างที่สอง มึงไม่ต้องมาติดค้างอะไรกู กูไม่ได้โกรธมึง กูอยากจะขอบคุณมึงด้วยซ้ำ แล้วทริปวันนี้ ไม่ว่ามึงจะทำด้วยวัตถุประสงค์อะไร แต่ตอนนี้กูโคตรมีความสุขที่มึงอยู่ตรงนี้ คำพูดของธรณ์มันทำให้หัวใจของทามเต้นรัว สิ่งที่ธรณ์พูดมันหมายถึงอะไรกันแน่ ใบหน้าที่ส่องกระทบกับแสงสลัว ดวงตาที่เบิกกว้าง คิ้วดกดำที่เริ่มขมวดนิดหน่อย ปากอวบอิ่มจนแทบไม่สีชมพู มันค่อยๆใกล้เข้ามา ทามรู้สึกเหมือนตอนนี้ เวลามันได้หยุดเดิน หรือไม่ มันก็คงต้องเดินช้าลงแน่ๆ ดวงตาของธรณ์ค่อยๆหรี่ลง จนตอนนี้เขาเกือบจะหลับตา ทามรู้สึกถึงมือทั้งสองข้างของธรณ์ที่คลายตัว ตอนนี้ลมหายใจร้อนผ่าวของธรมันได้ใกล้เข้ามามากพอ จนทามรู้สึกว่า ธรได้เริ่มกลั้นหายใจ และทามเองก็กลั้นหายใจตามไปอย่างอัตโนมัติ ดวงตาหรี่ลง เมื่อตอนนี้ใบหน้าของธรได้เข้ามาใกล้จนจมูกของเขากำลังจะชนกับจมูกของทาม แต่ทันใดนั้นสายตาของทามก็ลดลงไปเห็นสร้อยคอที่ธรกำลังใส่อยู่อย่างไกลๆ มันใกล้จนทามรู้สึกคุ้นเคย คุ้นจนเหมือนกับว่ามันกำลังเตือนสติให้กับเขา